สบายดีป้าลุง พบกับช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ตอนเช้าๆ ป้าลุงเอ้ย เห็ดบ่ค่อยไปหาได้แม่
พ่อก็เงี้ยงคืนนี่เด้
อ๋อ กำลังสิแบ่งไปให้หยังก็ให้แม่น้องเทนป้าลุงเอ้ย มีแต่ดอกจูมๆ ป้าลุง ได้ดอกจูมมัน กำลังสิแบ่งไว้ให้แม่น้องเทน
หาเลือกเอาดอกผู้ผู้ เพิ่นว่าจังแกงแซ่บ เนี่ย
ยังแซ่บ
กินนมปองใหญ่
เดี๋ยวกินนมปองใหญ่
กินนมปองใหญ่ อยากแห้งแท้ๆ อยากแห้งแท้ๆ นมปองใหญ่ โอ้ย กินนมปองใหญ่
น้องเยี่ยมไปใช้ผ้าเห็ดบ่
แต่เช้า
อ๋อ
มันยังเยี่ยมได้ก็สิไปขายป้าลุงเลย เห็ดกะ
เขาขายโลเท่าไหร่
โล 150
อ๋อ โลละ 150 ป้าลุงเอ้ย
ทางเยี่ยมได้อยู่บ่
เพิ่นไปเทิงเลย
ไปเช้า
ไปกับไผนะ
ไปกับไผ ตื่นมาเว้นมัน ไปเลย เมื่อวานไปสองเที่ยว ป้าลุงเอ้ย ดอกหนึ่งก็ได้
หยังคือว่าซั่น มันเบิดเลย
เบิด มันบ่เห็นนี่แล้ว แต่คนไปว่าได้เป็นบุญเป็นตา บ่ได้ 5-6 โลบ่มี พ่อบ่
มาของน้องเยี่ยมมาหาเห็ดป้าลุงเอ้ย
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
น้องเยี่ยมหาก็มาหา
หาก็มาหาเห็ด
มาก็มาหาเห็ดป้าลุงเอ้ย ได้บ่หลายปานใดเนาะ นี่ของน้องเยี่ยม แม่นบ่ของน้องเยี่ยมตัวพี่
แม่นเบิด
อ๋อ
สอง อันเขาอีพ่อตัว
ตอนนี้กำลังเลือกหาป้าลุงเอ้ย
เลือกไว้ขายป้าลุงเอ้ย กิโลละ 100 มาเด้อ
กิโลละ 100
ดอกนี้ ดอกนี้
บ่แม่น 120 บ่ หรือร้อยเท่าไหร่
ยา
แซ่บแซ่บแซ่บ เห็ดแซ่บ ไปหากับไผมื้อเช้าน้องเยี่ยม
หากับน้องพลไปปลุกแต่เด็ก
บุญนั้นน้องเยี่ยมไปปลุกน้องพลตั้งแต่เด็กกว่า
พล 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 กับบ่ลุกอีกได้ จะเสือแห่ขึ้นไป บ่มีหมู่ไปก็เลยชวนเพิ่นไปนำ
อ๋อ สิแกงบ่
อันนี้ที่เหลือไว้ขายอันนี้โตบานๆที่เหลือแกง
อืมดอกจุ่มที่เหลือขาย
ให้อากับ โลแล้ว
บอก ขายขายขาย
ว่าก็จะลิ้นบันจะลิ้นจะลิ้นเอ็ม ไปนั่งอยู่ซื่อๆยังไงแสบลมหัวหน้าออกรถ
แซ่บน้อยก็บ่สบายไปลงเอ้ย
ขาย
เป็นไข้
ขายมืออ่ะมีแต่ดอกชุ่มๆ
โอ้ตื่นมาก็กินนมเลยกับอมยิ้ม
อ่ะลอกเข้าไป
อืม
มันบานเลย
แกงกับสุกพอ
โอเค
ไว้
คนมากินนมอ่างเขาอีกได้ปะลุงเอ้ย
ตาลูก เชี่ยวกระตาพี่ฮะเห็ด
เดี๋ยวก็ตอบมาเฮ็ดส่วนข่อยนี่เด้อเดี๋ยวไปนำ เฮ็ดออกอยู่หรือออกอยู่ใช่เด้อออกอยู่โคกหรือออกอยู่ห้วย
โอ้
เป็น
กินแล้วไป
กิน
เอาสบายดีปลาลุงว่าซั่น
แกงเรียบร้อยไปลงเอ้ย
กินข้าวยังมื้อเช้าแกงเห็ดปวก
พี่ดอกใหญ่
เล่นโหลนเลยไปลงเอ้ยพักกับบ่มี
แกงไปหล่นๆเลยไปเยื่องเมื่อคืนนี่
ดอกเฮ็ดมันห้าวยัง
ฮะ
ดอกเฮ็ดปวก
มีแต่คายใหญ่ไปลงเอ้ยมีแต่ตีนใหญ่
นี่แต่ผู้
เอากินข้าวน้องย่ำ
ขายใหญ่ๆ ไปเยื่องเมื่อคืนนี่ปลาลุงเลย
เดี๋ยว
พอดีตี 2ตี 3
นี่วันนั้น
แทะยาน แบบนี้นั่งจะกิน
มันดูอ่าน ตี มันกินเบิดนี่บอก
บ่
ตามบวง
สบายดีป่ะลุงมาไปลุงกินข้าวเช้านำกันแกงเห็ด
เพราะมันไข่มันแห้ง3 โมงครึ่ง ตี 1แล้ว1 3 โมงกว่า
ว่าจะมีเด็กคายใหญ่เนาะ
ง่ายจนบ่ทันอยากมีดอกครับนะ เอาไปหากลางคืนเนาะ
บอกบี้เนี่ยนะบอกบี้ บอกบี้คน
มาถามเขาเขาประคายอยู่ใช้
หวานเลย
คน
โล170
เบิ่งแม่กับอีแม่ก็ได้เห็นเลย
ก็ อย่างเลยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยแซ่บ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  ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยมา
นี่คุณขาไปแล้ว ต้องเสียบเนี่ย ต้องเสียบคน
เคยกินมืดบ้องหนึ่งในวันเสาร์นี่
ปีมานะแม่มึงมา
อืม ไปแม่ลูกไปอืม
เอาไว้ก่อนปะ
มันจางไปเลย
ก็ใช่ละ
ให้ปวกพ่น
หวานหวาน
อืม ให้ปวกพ่นนั่นเนี่ยมันก็ มันจะคล้ายง่ายๆให้ปวกพ่น
มันจะมีวิชาเหมือนกันนะ
ใช่
วิชาประวัง
ถ้ามาหากลางคืนบ่ทันเขาเฮ็ดปวกเนาะ
มันจะแจ้งมากเลยเบิดอ่ะ
แม่น เป็นวุ่นๆกลางเว้นค่ะ ต้องไปหาอย่างกลางคืน ขึ้นก่อนตี 4กลางคืนตี 3 สามคน
กินเขาวแล้วก็สิไปหาเฮ็ดตอบเรื่องไหม
เห็ดระเบิด
ไปมาไหน
โคตรออกลายเลย
แต่ดวงไฟดวงมันนะหาเห็ดนะ
ห่อเข้าไปพูดกันละ
น้องน้องมอตัวใครใหญ่
ไปแก่ทุกคน
เนาะ
ออกข้อหมูเดียวมาเคย สามคนก็ไปเลยนะ ตอนนู้น หมูเดียวผลิตาหมูเดียว
เชื่อ
13 คนนะ
นี่ไงบ่
เต็มตานะ ประมาณ3 โล เห็นหมูเดียวเลย เฮ้ย
หมูเดียวบ่
แม่ง หมูก็ใหญ่เลย
โอ้ยไม่เอาได้หมูดอกช่องดอก
มันนอนนั่นเด้แต่ก็ไผ่เด้ ก็ไผ่เอาเรียนเด้
อ่านะ
มาเห็นหน่อยอ่ะ เขากลายไปเลย คนเยื่องเข้าไปเมื่อคืน ไม่ต้องหรอก
ทางนี้ก็ออกบ่
เอาเนี่ย ปลาโข
ไปหมู่บ้านเนี่ยหัวบดบ้านนั่นคือบริเฮ็ดพอดอก
ปวดแจกมันเบิดเลย เอาละ ที่จะมันเขาขุดนะ
ฮอดเลยนะมันจะขอลาไปคลิปแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมอสนั่นเด้อป้าลุงแล้วพบคลิปหน้าป้าลุง
เอาว่าเรื่อง
สบายดี